ในงานสถาปัตยกรรมภายในนะคะ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์จากสาขาสถา
ครับสามารถติดต่อได้ในแต่ละฐานที่น้องๆเข้าเลย
วิศวกรรมทางด้านไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้หลายที่นะครับ
แสดงความยินดีกับตัวเองแล้วก็ทีมงานครับที่แบบวัน
อย่างเช่นที่เราเห็นคล้ายๆกับเป็น เทอร์ไบน์หมุนที่วิศวะจุฬานะฮะ ถ้าเราเรียนที่วิศวะจุฬามีเนี่ย ค่อนข้าง ประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับตก นะครับจากคณะพูดถึงคุณภาพมาตรฐานนะครับนักศึกษานักเรียนรับรอง นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ ก็สามารถที่จะเมื่อเรียนจบแล้วเราสอบไปที่จะเกี่ยวข้องกับวิศวกรที่ทำงานในโรงงานการบริหารจัดการเป็นต้นนะครับถ้าเป็นราชการ ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจก็ได้ทั้งการไฟฟ้าบ้าน สองค่าค่าเทอมไม่แพง สามมีโอกาสเข้ามาเรียนกับเราในอนาคตว่ามาเรียนที่ราชภัฏ Phetburi ไม่ถึงทุนเรียนเรียกว่า Earn My Learn ทุนเรียนฟรีนะครับยกเว้นค่าเทอมในเทอมที่หนึ่งและก็ระหว่างเรียนก็จะมีทุนจ้างงานให้นักศึกษาวันละสามร้อยบาท
คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ก็ได้ทำการเปิดกิจกรรม Entech One Day Camp ชื่อโครงการก็คือ หนึ่ง วันเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิต ซึ่งวัตถุประสงค์ของการกิจกรรมแคมป์วันนี้ครับก็คือจะให้ตัวน้องๆที่กำลังเลือกหรือสนใจที่จะเรียนศาสตร์ทางด้านวิศวกรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยเข้ามาดูว่าตัวน้องๆเนี่ยมีความสนใจหรือมีความสมัครหรือมีความสามารถที่จะเข้ามาเรียนในศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็สถาปัตยกรรมภายในหรือไม่ ซึ่งภายในกิจกรรมนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายที่น้องๆจะได้เข้ามาค้นหาตัวเอง โดยวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เราก็เลยอย่างที่บอกครับตามชื่อกิจกรรมเลยว่า หนึ่งวันเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิต เพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็เข้ามาค้นหาด้วยตัวเอง แล้วก็จะมีบรรยากาศมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเรามีสาขาทั้งหมด หก สาขา ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า สาขาวิศวกรรม ก็คือวิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมพลังงาน วิศวกรรมสารสนเทศแล้วก็การสื่อสาร แล้วก็วิศวกรรมอุตสาหการ ส่วนอีกหนึ่งสาขาคือสถาปัตยกรรมภายใน ซึ่งทั้งหมด หก หลักสูตรของเราเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่ได้รับรองมาตรฐานจากสภาวิชาชีพทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอยากให้ชวนเชิญน้องๆที่มีความสนใจเข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็เข้ามาร่วมค้นหาตัวเอง ซึ่งในวันนี้ครับเราก็เป็นครั้งแรกในคณะวิศวะที่เราได้จัดกิจกรรมแคมป์ในวันนี้ โดยเราก็หวังว่าในโอกาสครั้งหน้าที่เราจะจัดกิจกรรมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ ในการที่จะอยากจะเป็นวิศวกร ในการที่จะอยากเป็นสถาปนิก ซึ่งก็เข้ามาค้นหาตัวตนได้ในแคมป์วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเราได้ในอนาคตต่อไปครับ